ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
เปิดดวง ชาวราศีมังกร ราศีสิงห์ และราศีกันย์ ชาวราศีมังกร สิงห์ กันย์ หมอดูดังออกมาบอกแล้ว อาจารย์คฑาชินบัญชร นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ได้ทำนาย 3 ราศีที่ดวงสุดเฮง โดยเฉพาะด้านการเงิน มีโชคลาภเข้ามา แถมการงานก็มีเกณฑ์สำเร็จไม่หยุดหย่อน ทำอะไรก็ปัง มีแต่ชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีมังกร มีเหตุให้รำลึกถึงความหลัง การงานหากเต็มที่กับมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาด เหมาะกับการเจรจาติดต่อ ช่วงปลาย มีดวงในการขยับขยาย ลงทุนกับคนสนิทครอบครัว คนรัก ประสบผลสำเร็จ การเงินไหลมาเทมา เป็นช่วงขึ้นของคุณค่ะ หยิบจับอะไรก็งอกเงยเป็นดอกออกผล มีโชคลาภจากการเสี่ยงลุ้น หากคิดจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสักใบก็ไม่เสียหายนะคะ 2. ชาวราศีสิงห์ โดดเด่นส่องประกาย หยิบจับอะไรก็ประสบผลสำเร็จ ไพ่เดอะซัน การงานได้แสดงความสามารถเป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้าง ช่วงนี้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นพิเศษค่ะ หากคิดจะเสนอบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องยาก การเงินเหมาะกับการเสี่ยงลงทุนและขยับขยาย ดอกผลกำลังงอกเงย มีโชคลาภจากการเดินทาง ช่วงปลายมีลาภจากความเสน่หาค่ะ 3. ชาวราศีกัน คนอายุมากกว่าจะเข้ามามีอิทธิพลกับตัวคุณ ต้องเปิดใจแลกเปลี่ยน ทัศนคติ ไพ่สามคทา การงานช่วงต้นพุ่งแรงได้รับคำชม มีผลงานโดดเด่น หากคิดจะเจรจาต่อรอง ช่วงต้นเหมาะที่สุด ช่วงกลาง เจอแต่ปัญหาจุกจิก รวมถึงมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกันเองด้วย การเงินหากรู้จักใช้ รู้คุณค่าของเงินที่หามาได้ ก็ไม่ต้องห่วง สภาพคล่องดี แต่ต้องระวังถูกเอาเปรียบค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำแม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ